รถถังกลางอยู่ตรงกลางรถถังอ่าเบาทางซ้ายได้พยายามวิ่งเติมดักไปก่อนก็ได้
รถเร็วอ่ะรถเร็วอ่ะ
เออฝั่งเนี้ย
เดี๋ยว ตาบิ๊กเลยตาบิ๊กเคยเล่นมาก่อน
สองจุดเจ็ดไปซ้ายก็ได้
ไม่เคยเล่นสายนี้
ซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเมือง
เอาไง
ให้ดี
ไปซ้ายให้หมด
เราไม่มีรถรถหนักเหรอสองเจ็ดซ้ายนะ
อีก
สองเจ็ดเจ็ด
อีก
สองเจ็ดเจ็ดซ้ายรถถังหนักเข้าเมืองอ่ะหนักๆอ่ะหนักๆดักเมืองรถถังเร็วๆไปทางซ้าย
โอ้ท่าน
มึงกดตรงกลาง
ตามสองเจ็ดเจ็ดมาแล้วเนี่ย
แล้วแต่แก
อันนี้
แชมป์อย่าไปอยู่นี่อยู่แถวนี้
อย่าไปซีเรียสนะครับแพ้ก็ช่างมันเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ด่ากัน
มีเปิดแล้วมีเปิดแล้ว
ยิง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 
ไปติด
เสร็จแล้ว
เออ
ไปถ้าไฟติดกด เอฟ เจ็ด นะครับจะได้รู้ว่าโดนโดน spot ติด
โอ้วิ่งมาในเมืองว่ะ
เขาถมในเมืองครับเขาถมในเมือง
ดันเลย
เขาถมในเมือง
เลยดันเลย
ฝั่งซ้ายดันสามคันเลย
ใส่วะน่ะโดนวะน่ะ
ค้ำดีกว่า
เอเจ็ดกูไดเนาะ
ไปไปไปรถรถถังที่อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะรถถังหนักดันเลย
เขาเขาน่าจะเอาซุคอนกันกับ อี สี่
ที่เหลือคือเลย
โอ้เด้ง
อ่า
โอ้โหเลือดมันเขาเอาทีละตัว
ใช่ครับเข้าทีละตัวต้องเข้าทีละตัวแล้วครับเขาไปเอามั่ว
ใช่
ไปก่อนเลยนะไปก่อนเลย
เขาทีละตัว
ไม่เอาสอง
เดี๋ยวขอหามุมดีๆในการเล่นก่อน
มัน
มาแล้ว พี อาร์ เพลงดีๆแล้วล่ะปิ๊ก
ระเบิดลงไหมโดนไหมอ่ะ
โดนใช่ไหม
โดนระเบิดไหม
แค่เจ็บเตี้ยน
มาแล้ว
เจ็บ
แคปแคปแคปสามแคปสาม
cap สามแล้วก็เอารถหนักๆไปกันกันกันไว้เลย cap แค่สามคันที่เหลือกันกันไม่ให้เข้ามา reset แค่นั้นนะครับ
เขา cap เลยเขา cap เลยเขาเขาเขาเถิมกลาง
เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งสองจุดเจ็ดอยู่มันกำลังเข้ามา
เข้า cap เลยครับ
เข้า cap สามครับ
ฟังให้เพื่อนฟังให้คน cap ก่อนให้คน cap ก่อนน่าจะต้องโดนยิง
ให้รถ
ตาชิตาชิตาชิวิ่งขึ้นกลางตาชิวิ่งขึ้นกลาง
อีอีสี่อีสี่ยิง
นั่นแหละเอา damage เต็มๆเลยโป้ง
อีสี่ข้างหลังครับอีสี่ข้างหลังตาชิอ้อมหลังอ้อมหลังมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปคอนซุปคอนซุปคอน
เด้ง
ตัดตัดแท็กก็ได้
เฮ้ยมันมาแล้วหายแล้ว
โอ้โหโด
โดน reset
เลย
บวกเลยไปบวกเลยบวกเลย
ตาชิต้องตาชิต้องบังด้านหน้ามันนะไม่ให้มันยิงได้
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวอยู่สูงเลยลงมาต่ำๆนิดนึงลงเนินอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
ไม่ทันว่ะ
เมื่อมาแค่อีกคันหนึ่งได้ปะ
เอ้าแม่งเอ้ย
ฟังให้คน cap ก่อนนะ
Holy shit โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่แหละครับ
นี่แหละ
ครับคือวอลเกน
เนี่ยฝั่งนู้น
ไม่ทันว่ะ
ฝั่งนู้นยิ้มหวานเลยอะ
แพ้
เนี่ย
แพ้แต่เกมแรกเลย
เฮ้ยไม่ไหวจังอ่ะ
นี่แหละครับ war clan มันเล่นอย่างนี้แหละครับเขาเล่นไปได้โถมได้ตายได้ครับนี่แหละเกม war clan
อ่ะเราเรามีแก้มือเรามีแก้มือ
อีกสามเกมหนุน